ได้ดีนะคะ ร่างกายสมองต้องพร้อมค่ะ จิตใจต้องพร้อม อ่ายักไหล่นะคะท่าที่สองยักไหล่ ซ้ายขวาแล้วก็สองไหล่พร้อมกันนะคะ ซ้าย ขวา สองไหล่สองครั้ง ท่าที่สามบัวตูมบัวบาน อุ้ยน่ารักแท้ไทยบ้านเฮาเนี่ยอ้าว เอาเลยค่ะเอาเลยผู้ใดบ่เฮ็ดสิเป็นมันได้พ่อ <laughs> ผู้ใดบ่เฮ็ดเป็นมันได้อมื้อเนี่ยเด้อ อ่าท่าที่สี่กระทบไม้ อย่าให้กระทบหน้าผู้ทั้งข้างเด้อ เปี้ยเปี้ยผู้แน่เนี่ย อ่าท่าต่อไปค่ะท่าที่ห้าไผ่ลู่ลม เดี๋ยวแน่มึงกันมีไผเป็นมันบ่เนี่ยย่างมึงกันนะ <laughs> มีไผเป็นมันบ่มีเด้อมีสองคนอยู่เด้อพ่อมิตากับพ่อวี่เวลาสิเป็นมันเนี่ย อ่าท่าต่อไปค่ะท่านกขมิ้น เป็นนกขมิ้นโมเมนต์นกขุมอืดเด้นกขมิ้น <laughs> อ่าไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ ต่อไปท่าที่เจ็ดท่าลำไพ ท่าทางพวกนี้เขาวิจัยออกมาแล้วนะคะเฮ็ดแล้วสิดีนะคะ กระตุ้นนะคะการไหลเวียนเลือดนะคะ อ่า ต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะ ง่ายๆสนุกสนานพร้อม ต่อไปท่า ชกมวยท่าที่แปด เออ เออ ต่อไปท่าแจวเรือ ขาใดก็ได้ค่ะว่าไปยางให้ไปเลยอ่า ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยค่ะ ข้างละสองเทือ ซ้ายสองเทือขวาสองเทือ ต่อไปท่าเวียงแห อ่า ซ้ายแล้วก็เปลี่ยนข้างขวาค่ะเปลี่ยนข้างนะ เดี๋ยวเอ็นสิเขาเปลี่ยนเฮ็ดแต่ข้างเก้าลาย ต่อไปท่าสิบเอ็ดดำนา ท่าดำนาค่ะ เพิ่นคือดำ สองท้องฟ้าค่ะ อ่าจบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แถมแถมแถม แถม